เลขเด็ดคนวางเลขสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ คลิปนี้เรากลับมาพบกับแนวทางหวยลาวค่ะ ประจำวันที่ 15 สิงหาคม 2563 กันนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปหวยลาวสตาร์นะคะ ถ้าวันไหนมีลาวพัฒนาดิฉันก็จะลงลาวพัฒนาด้วยนะคะ ในคลิปเดียวกันค่ะ แต่แยกตารางกันนะคะ หวยลาวพัฒนานะคะ ก็คือลาวธรรมดาที่ทุกๆท่านรู้จักกันมาตั้งแต่แรกนะคะ ที่ออกวันจันทร์และวันพฤหัสนะคะ บางท่านไม่ทราบ ก็จะขอเข้ามาว่าขอลาวธรรมดา ลาวธรรมดาก็คือลาวพัฒนานะคะ ดิฉันจะทำหวยลาวสตาร์นะคะ ทุกวัน แต่ถ้าลาวพัฒนาก็จะลงให้เฉพาะวันพฤหัสกับวันจันทร์นะคะ เรามาดูผลของเมื่อวานกันนะคะ สำหรับลาวสตาร์นะคะ เมื่อวานนะคะให้เด่น1และรอง6ค่ะ สตาร์ออกนะคะ 341 ล่าง 30 นะคะ สตาร์ VIP ออก 192 ล่าง 79 นะคะ เข้าเด่น1นะคะ แต่ว่าในตารางสถิตินี้ไม่จับคู่เลยนะคะ มีแค่1ตัวเดียวเลยนะคะ ไม่จับคู่ใดๆเลย จึงได้แค่เด่น1นะคะ และ VIP ก็หลุดนะคะ ต่อไปนี้ดิฉันจะทำแค่ลาวสตาร์ธรรมดานะคะ ดิฉันไม่อยากรอผลของ VIP ค่ะ มันดึกนะคะ ตั้ง4 ทุ่ม แล้วก็คุณผู้ชมบ่นว่าพอทำเป็นตารางร่วมกันแล้วมันหลุด ดิฉันไม่ได้ทำตารางของ VIP นะคะ ดิฉันทำตารางของสตาร์ธรรมดาค่ะ แต่บังเอิญมันไปเข้า VIP เองค่ะ ดิฉันจึงเอามานำเสนอกันจึงหาตัวเด่นและรองของ VIP มาให้ แต่ว่าถ้ามันจะสับสนดิฉันก็จะทำแต่สตาร์ธรรมดาค่ะ จะได้เร็วด้วยค่ะ จะได้ไม่ต้องดึก ถ้าวันไหนมีลาวพัฒนานะคะ ดิฉันก็จะลงให้ค่ะ เรามาดูตารางสถิติของลาวสตาร์นะคะ ลาวสตาร์นี้ออกเวลา 15:30 น.ค่ะ ของทุกวันนะคะ จะสิ้นสุดเวลา 15:45 น.นะคะ จะหยุดเลขอยู่ตรงนั้นนะคะ ตัวเลขนะคะก็จะมี 9 3 6 4 0 1 ค่ะ 936401 นะคะ เป็นตัวเลขที่ทางช่องเก็บสถิติได้ค่ะ ไม่ได้ใช้วิธีการคำนวณนะคะ จึงไม่มีสูตรค่ะ และขอเรียนชี้แจงคุณผู้ชมนะคะว่า หวยลาวสตาร์นี้ ดิฉันเพิ่งจะเริ่มทำและเพิ่งจะเก็บสถิติได้ไม่เท่าไหร่ เปอร์เซ็นต์ที่มันจะเข้าเทียบกับหวยฮานอยไม่ได้นะคะ มันสามารถหลุดได้ง่ายกว่าค่ะ แค่ดิฉันเห็นว่ามันเดินดีจึงเอามานำเสนอกัน มันไม่ได้หมายความว่ามันจะเข้าทุกวันนะคะ คุณผู้ชมต้องใช้วิจารณญาณนะคะ แจ้งกันเอาไว้ค่ะ จะได้ไม่เข้าใจว่าดิฉันจะทำให้ได้เป๊ะๆดิฉันแจ้งทุกคลิปนะคะว่า มันเพิ่งจะเริ่มเก็บสถิติแค่ว่า ตอนแรกดิฉันก็ว่าจะไม่ลงแค่จะทำแค่ลาวพัฒนา แต่ว่าเห็นว่ามันเดินดีก็เลยเอามานำเสนอกัน ก็คุณผู้ชมจะนำไปใช้ก็ใช้วิจารณญาณในการนำไปใช้นะคะ ต่อไปเป็นเด่นและรองนะคะ เด่น ก็จะเป็นเลข 0 ค่ะ และรอง 9 นะคะ เด่น 0 และรอง 9 นะคะ ตัวเลขที่ทางช่องนำเสนอเกิดจากการเก็บสถิติค่ะ ไม่ได้ใช้วิธีการคำนวณ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ และสำหรับท่านที่อยากจะชมหวยฮานอยนะคะ ไปได้ที่ช่องคนวางเลข Channel ค่ะ ช่องนั้นลงหวยฮานอยอย่างเดียวนะคะ ซึ่งช่องนี้ดิฉันเปิดเอาไว้เพื่อเป็นช่องสำรองของช่องคนวางเลข Channel ค่ะ เวลาช่องนั้นมีปัญหาจะได้ย้ายมาที่ช่องนี้ หรือเวลาที่ช่องนี้มีปัญหาจะได้ย้ายไปช่องนั้นนะคะ เอาไว้ support เวลามีปัญหาใดๆเกิดขึ้น เราจะได้ตามหากันเจอค่ะ และต่อไปจะเป็นชุดเด่นชุดกันนะคะ ชุดเด่นชุดกันดิฉันก็นำมาจากตารางนี้แหละค่ะนำมาจับคู่วินกันนะคะสำหรับท่านที่จับเป็นก็นำไปใช้ได้เลยค่ะสำหรับท่านที่จับไม่เป็นดิฉันขออนุญาตจับคู่ให้นะคะ และจะจับให้แค่2ตัวนะคะ3ตัว4ตัว5ตัวคุณผู้ชมจับเอาเองนะคะ ดิฉันจะจับให้แค่2ตัวเท่านั้นท่านที่อยากชมหวยฮานอยก็ตามไปได้ที่ช่องคนวางเลข Channel นะคะ ช่องนี้ดิฉันเปิดเอาไว้เพื่อสำรอง แต่ว่าถ้าจะปล่อยให้ช่องมันว่าง มันก็จะกระไรอยู่ดิฉันจึงเอาหวยลาวมาลงให้นะคะ ไม่อยากให้ช่องมันว่างเฉยๆค่ะ คุณผู้ชมจะได้รู้ว่าเราอยู่ช่องนี้นะ ถ้ามีปัญหาอะไรเราจะได้หากันเจอนะคะ ชุดเด่นนะคะ 03 06 ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ ฝนตกเกือบทุกวันนะคะ คุณผู้ชมก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ การไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐที่สุดนะคะ และตัวเลขสามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ และสำหรับท่านที่ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ของทางช่องนะคะ โปรดกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ และฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ กำลังใจที่สำคัญของทางช่องก็เพียงแค่ท่านกดไลค์กดแชร์ค่ะ และอย่าลืมนะคะว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่ทำให้เราร่ำรวยนะคะ จงใช้อย่างมีสตินะคะ อย่าทำให้ตัวเองลำบากค่ะ ดิฉันให้เพื่อความบันเทิงเท่านั้น อย่างที่คำเตือนเมื่อตอนต้นคลิปนะคะ จะมีคนทันอ่านไหมนะคะ ดิฉันจะเขียนไว้เสมอว่าให้เพื่อความบันเทิงเท่านั้น ดิฉันก็ไม่เคยเอาไปใช้ให้ตัวเองลำบากนะคะสำหรับตารางที่ดิฉันทำอยากจะขอเตือนคุณผู้ชมนะคะ และตารางนี้ดิฉันให้เป็นลาวสตาร์นะคะสำหรับ VIP ดิฉันขอหยุดก่อนนะคะ ถ้าเข้าก็เข้านะคะ ไม่เข้าก็คือไม่เข้าค่ะ ชุดกันนะคะ มันมีความเสี่ยงนะคะ เพราะว่าตารางนี้ดิฉันเพิ่งจะทำนะคะ มันเก็บสถิติได้ไม่นาน สำหรับท่านที่อยากชมหวยไทยก็อย่าลืมนะคะว่าดิฉันลงให้เมื่อวาน ที่ช่องคนวางเลข Channel แต่ลงอยู่ในคลิปให้ตารางไว้ในคลิปหวยฮานอยของเมื่อวานนะคะ ของวันที่ 14 นะคะ ดิฉันให้หวยไทยไปแล้ว ให้ตารางหวยไทยที่หวยฮานอยที่ช่องคนวางเลข Channel นะคะ และคลิปหวยฮานอยของวันที่ 14 ค่ะ ให้อยู่ในนั้นนะคะ ดิฉันไม่อยากทำหลายๆคลิปค่ะ เพราะว่าคุณผู้ชมอาจจะเบื่อนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอทุกท่านโชคดี สวัสดีค่ะ